สวัสดีค่ะกิกกี้ค่ะ วันนี้พามาดูราคาทองคำหน่อยนะคะ วันนี้วันที่ 17 มีนาคมนะคะ พอดีติดธุระเนาะมาช้านิดนึง เริ่มที่ time frame daily เลยนะคะ ราคาทองคำ วันนี้ที่ time frame daily นี่ก็คือลงมาเป็นขาลงเต็มตัวแล้วนะคะ ที่ดูสัญญาณจากเทรนด์นะคะ แต่ว่าเทรนด์ CCI บอกว่าตอนนี้แรงลงหรือว่าแรงขายหมดมันพักตัวนะคะ แล้วแรงซื้อยังไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้น ตอนนี้คือมาลงมาอยู่ในโซนขาลงแล้ว แล้วก็ยังติดที่ support นี้อยู่นะคะ 1445.50 นะคะ มีสัญญาณ blue dot แล้วด้วย ก็มีน่าจะกดดันให้ราคาขึ้นไปได้อยู่นะคะ แต่ว่าจะไปถึงไหนก่อนนั้นเดี๋ยวไปเช็คที่ time frame เล็กค่ะ ที่ time frame H4 นะคะ ตอนนี้ราคาลงมาอยู่ในโซนขาลงแล้วนะคะ สัญญาณเทรนด์บอกว่าเป็นขาลงแล้ว แล้วก็ที่ H4 ก็มี blue dot แล้วนะ สัญญาณ blue dot อยู่ข้างล่างนะคะ เพราะฉะนั้นราคาของตัวนี้หลังจากที่เมื่อเช้าลงมาทดสอบแนวรับที่ 144 1451.09 แล้วนะคะ ยังติดอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็มีการย่อตัวกลับขึ้นไปตั้งแต่เมื่อช่วงเช้านะคะ ซึ่งย่อตัวกลับค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะว่า ช่วงนี้ราคาทองคำนะวิ่งแท่งละพันขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขา move ทีหนึ่งเขาจะ move แรงมากเลย ก็คือมีการสวิงตัวที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเทรดเนี่ย ให้ระวังนะคะในการออกหลอตนะคะ เพราะว่าราคามันสวิงไปมาค่อนข้างแรงนะคะ เมื่อเช้ามีการปรับตัวขึ้นมาถึงเกือบ 6,000 จุดแล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็มีการชะลอตัวย่อกลับลงมาของราคานะคะ แต่ว่าที่ H4 นะมีสัญญาณ blue dot แล้ว เพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นไปอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวไปเช็คที่ H1 ก่อนว่าราคาจะไปไหนก่อนได้นะ ที่ time frame H1 นะคะ เทรนนะคะ เป็นขาลงนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็มี blue dot แล้วเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสัญญาณของตัวนี้ก็คือ oversold นะคะ เพราะฉะนั้นราคานะคะมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบ คือลงมาทดสอบแล้ว แนว support ที่ 1485.42 เนาะ ตอนนี้ยังติดอยู่ที่ support นี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้คือ มี blue dot แล้วด้วย เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสที่จะดันขึ้นนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ แรงซื้อนะคะที่ H1 ยังไม่มีนะคะ ก็คือยังน้อยมากเลย แล้วก็แรงขายเมื่อเช้ากลับมาค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าตอนนี้พักตัวนะคะ เพราะฉะนั้นราคาของที่ H1 นะคะ มีโอกาสที่จะ sideway อยู่ในกรอบระหว่าง 1485.42 กับ resistance ที่ 1504.84 นะคะ ซึ่งกรอบนี้กว้างนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าราคาไม่ผ่านแนว support ที่ 1485.42 นะคะ มีโอกาสที่จะ sideway อยู่ในกรอบนี้ระหว่าง support 1485.42 กับ 1504.84 นะคะ อันนี้คือมุมมองที่ H1 และวันนี้ H4 เอง ตัวที่ทำเฟซ H4 เอง แรงซื้อไม่มีเลย แล้วก็แรงขายนั้นมันก็เริ่มก่อตัว แต่ว่ามันยังน้อยอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าแรงขายมาไม่เต็ม มีโอกาสที่ราคาจะ sideway อยู่ในกรอบที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็แรงซื้อมันยังไม่มาด้วย เพราะฉะนั้นมันมีโอกาส sideway สูงเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงตลาดนิวยอร์กให้ติดตามก่อนนะ ว่าราคานะคะจะเป็นเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าที่วันนี้คาดการณ์ให้ก่อนว่ามีโอกาสขึ้นมาทดสอบ resistance ที่ 1504.84 อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ แล้วก็หลังจากทดสอบแนว resistance นี้แล้วให้ระมัดระวังการเทขายอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะช่วงนี้นักลงทุนมักจะใช้มุกนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ถ้าดูจากดัชนีฟิวเจอร์นะคะ แล้วก็ตลาดหุ้นเมื่อคืนถึงจะปิดลบ แต่ว่าวันนี้ฟิวเจอร์นั้นเริ่มกระดานบวกขึ้นมาแล้วนะคะ ราคาทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นมาสูงได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็แนวแรกที่คาดการให้ก่อนว่าจะขึ้นมาทดสอบหรือปรับตัวขึ้นมาถึงได้ก็คือ 1504.84 ก่อนนะคะ อันนี้คือเลเวลแรก และเลเวลที่ 2 ที่อาจขึ้นมาถึงได้อีกคือ แถวๆนี้นะคะ